แพทริเซียขอบคุณทุกคำยินดี เขินตัวม้วน ดีเจพุฒขอดูแหวนกลางกองถ่าย ท่ามกลางแฟนๆ และเพื่อนพี่น้องในวงการแห่แสดงความยินดีกับนักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดหลังแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษขอแต่งงาน โดยวันนี้สาวแพทริเซียกำลังถ่ายละครเรื่องที่สุดของหัวใจอยู่ เธอก็ได้โพสต์ ไอ จี Story บอกว่า ขอบคุณมากสำหรับคำยินดีนะคะ วันนี้ทำงานถ้าว่างแล้วจะทยอยตอบแล้วก็โทรกลับหาทุกคนนะคะ ในขณะเดียวกันดีเจพุฒพระเอกที่กำลังถ่ายละครด้วยกัน ก็ได้มีการแซวสาวแพทริเซียว่า ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะวันนี้ พร้อมทั้งแสดงความยินดีและขอดูแหวน ซึ่งทำเอาสาวแพทริเซียเขินตัวม้วน พร้อมกับบอกว่าไม่ได้ใส่เพราะวันนี้ทำงาน
อุ้ยยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับวันนี้โอ้ คนเก่งนะครับน้อง ไหนขอดูนิ้วหน่อย อ๋อไม่ได้ใส่ถ่ายละครอยู่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ